จิตนี้มันวิจิตรนัก เดี๋ยวมันก็ไหลไปเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น รับรส สัมผัส เดี๋ยวมันก็ไหลไปในความสุขความทุกข์ เดี๋ยวมันก็ไหลไปในการจำได้ การหมายรู้ เดี๋ยวมันก็ไหลไปทางอนาคต ไปปรุงแต่งเรื่องของกุศลและอกุศล เดี๋ยวสักพักมันก็ไหลไปยินดีหรือยินร้าย จิตมีธรรมชาติต้องคิด หน้าที่ของเราคือตามรู้ตามดูจิต จิตเองก็แปรปรวนแล้วเปลี่ยนแปลง เอาแน่นอนกับมันไม่ได้ เพราะมันตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์ หากเรามีปัญญาแล้ว เราจะฝึกจิตให้ตื่นตั้งมั่นเข้มแข็งเป็นผู้ดูผู้รู้ แล้วตามรู้ตามดูจิต เพื่อเห็นความจริงว่า จิตเองก็ไม่เที่ยง แล้วต่อไปการจมในอารมณ์ก็จะน้อยลง นั้นจิตหลงแล้วรู้ จิตไหล จิตจมอารมณ์รู้ จิตเพ่งรู้ จิตเครียดรู้ จิตซึมเศร้ารู้ เมื่อรู้จิตและทุกข์ก็จะออกห่างกันมากขึ้น จิตก็จะมีปัญญาเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป แล้วจิตก็จะปล่อยวางจิต แล้วจิตก็จะเป็นอิสระเอง